พี่งอชุนเป็นยังไงบ้างพี่
เออ
พี่ไม่เป็นไรนะ
เออขอบใจ
ฮะพี่งอชุนเป็นไงบ้างฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว ขอบใจเจ้ามากไม่เป็นไรนั่งก่อนสิ
ฮะวิธีรักษาพิษฝ่ามือ
ฮะ
ฝ่ามือซ้ายแดงฝ่ามือซ้ายเหล็กฝ่ามือซ้ายพิษฝ่ามือนุ่นฝ่ามือสะบัดหัวใจ โอ้ยพี่งอชุนข้าเจอวิธีรักษาท่านแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ใช่นี่
เออมีอะไรเหรอ
ให้ใจจุดจีเกงตรงเท้งกวนงวงเทียนตี4จุดจัดยาตามสภาพอากาศหนาวร้อนอ้าวชื้นลมแรงและอารมณ์ยินดีโกรธกลุ้มกังวลกลัวทำไมถึงง่ายแบบนี้ล่ะ มันไม่จริงละมั้ง
ฮะบอกกี้ บอกกี้
อ๋อ
เด็กเปรต กินยา
อ๋อ
เปลี่ยนชื่อข้าได้ข้าเปลี่ยนชื่อเจ้ามั่ง
นี่พี่ทุยร่ำ
เจ้ากึ๋ย
ตำราของท่านเล่มนี้วิเศษที่สุดเลยแต่ข้ายังไม่เข้าใจเท่าไหร่อ่ะท่านสอนข้าที่ได้มาฮะ
ไม่เข้าใจตรงไหนลือ
ก็ ตรงนี้มันหมายความว่ายังไงเหรอที่ว่าเปลี่ยนแปลงตามหยินหยางและก็ธาตุทั้งห้าคนเราอะ
สมมติฐานของโรคมีมากมายไม่ตายตัว โรคเดียวต้องแบ่งเป็นร้อนหนาวเช้าค่ำถอดใส่เต็มพร่องต้นปลายในนอกไหวนิ่งชายหญิงใหญ่เล็กเป็นตัวกำหนดวิธีการรักษาไม่มีกฎตายตัวที่แน่นอน ทำหงายท้องทำหงายท้องนี่ไอเด็กเปรตหลอกถามข้าเหรอ นี่กะจะให้ข้าสอนแล้วไปรักษาเจ้าง้อชุนที่นอนกลิ้งอยู่ข้างนอกกันดีใช่เปล่า <laughs> อะไรอะไรข้าก็สอนได้ยกเว้นบทนี้จ้างให้ก็ไม่สอน
นี่ นอกจากตำราที่ท่านเขียนเองแล้วไม่ว่าจะเป็นเล่มไหนเล่มไหนเขาก็บอกไว้ทั้งนั้นเน่ะว่าคนเป็นหมอน่ะจะต้องมีจิตเมตตา
ใคร
มีแต่ทุยร่ำอย่างท่านนี่แหละ
อะ
เสียทีที่เก่งซะเปล่าเห็นจะตายที่ยังไม่ช่วยอีกแล้วยังมีหน้ามาเป็นหมอมันไส้
ไอเด็กเวรกล้าด่าข้านะ
ไปพี่ง้อชุนไปกับข้านะ
หากเจ้าเด็กเวรนี่ยอมเข้านิกายเราวิชาหมอของข้าเนี่ยมีคนสืบทอดเจตนาแล้ว
บอกกี้ ที่นี่ฝนตก เจ้าอย่ามาตากฝนเลยกลับเข้าไปข้างในเถอะ อย่าดื้อสิ เข้าไปเถอะเร็วสิเข้าไปข้างในไปสิ
ไม่นะพี่ง้อชุนเราต้องไปด้วยกันนะ
ไปสิไปบอกให้ไป
ไปสนะพี่ เข้าไป อ๋อ อยู่ไหนนะ
นี่
อ๋อ
อันนี้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้
ขอยืมเข็มท่านหน่อยนะ
อ้าวให้อ้าวมันทันยังเป็นเจ้าของ
นี่ พี่ง้อชุน
เจ้าก็รู้นิสัยข้าดี มีอะไรก็ว่ามาเถอะ
ระยะนี้ข้าศึกษาตำราแพทย์มามากมาย ถึงจะบอกไม่ได้ว่าหายแน่แต่ข้าก็มั่นใจเกินครึ่งถ้าต้องรอความตายช่วยข้าน่ะลองรักษาท่านดูก่อนดีกว่าท่านอาจจะโชคดีก็ได้แต่ถ้าโชคร้ายข้าก็ยินดีที่จะตายเป็นเพื่อนกับท่านนะพี่ง้อชุนท่านไม่ต้องกลัวหรอก
บอกกี้ เจ้าพูดอะไรของเจ้าอ่ะ มา ลงมือรักษาข้าได้เลย หากสวรรค์เมตตาให้ข้าหายเพราะเจ้า จะได้ฉีกหน้าอาจารย์ลงให้เละไปเลย หากว่าโชคร้ายเกิดตายขึ้นมา ก็จะดีกว่านอนทรมานอยู่ข้างนอกนั้น เอาเลย
อดทนเลยนะพี่ง้อชุน
ทำใจกล้าหน่อยสิปักลงมาเลย
เอ้ยจุดที่ข้าปักเนี่ยมันไม่น่าจะมีเลือดออกมานี่นะแล้วทำไงดีล่ะพี่งอชุนข้า
สบายมาก ข้าร่อนเร่ในยุทธภพ เคยถูกฟันหัวแบะเลือดไหลกระฉูดยิ่งกว่านี้อีกไอ้แค่นี้มันจิ๊บจ้อยมาก ไม่เป็นไรมาบอกกี้ เอาใหม่เอา คนเนี้ยเอาให้มันแม่นๆหน่อย เอ้ย
แย่แล้วเลือดไหลใหญ่แล้วอะ
<laughs> ตายแน่ตายแน่
นี่พี่ทุยร่ำเลือดไหลไม่หยุดแบบนี้ทำยังไงดีล่ะฮะพี่ทุย
อะไร อะ เรื่องอะไรทำไงดีจ้างข้าก็ไม่บอกเจ้า
นี่
ฮะ
พี่วัวทุย
เฮ้ย
ข้าใช้ชีวิตข้าแลกก็ได้นะถ้าช่วยข้าทีได้ไหมหากว่าท่านรับปากแล้วก็ข้าก็ยินดีจะตายต่อหน้าท่านเดี๋ยวนี้เลย
ข้าจะเอาชีวิตเจ้ามาทำอะไรเหรอฮะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ไงไม่ช่วยคือไม่ช่วยต่อยตายสิผลก็ไม่ช่วยมัน
นี่จะวัวบ้า
อ้าวนี่มัน
บอกกี้
เดี๋ยว
อย่าไปเสียเวลาพูดเลย จะมารักษาต่อเถอะแค่ยังไหว มาสิ
พี่งอชนพี่ทนหน่อยนะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่งอชุน
เลือดถึงเลือด
พี่งอชุนท่านเป็นยังไงบ้างอะ
อ่ะ
ข้าไม่รู้ข้าปักผิดจนทำให้ท่านแย่ลง
อ่ะ
หรือว่าข้าปักถูกเลยทำให้ท่านกระอักเลือดออกมากันแน่เนี่ย ข้าไม่รู้จริงๆพี่งอชุน ยกโทษให้ข้าด้วยเถิดนะ
ไม่ต้องมามองไม่รู้ไม่เห็นเป็นพยานได้อย่างเดียว
พี่งอชุนถ้าจะไม่เป็นไรนะ แช่ตี ชัยโอ งูฉิก หิมต้า ตัวอึ้ง ฮะ คงไม่ผิดแน่เลย คราวนี้ละ
ไม่ผิดก็ผีสิถ้าเจ้างอชนกินยาของเจ้าหม้อนี้ลงไปแล้วไม่ตายนะยอมให้เหยียบม้ามเลยอ้าวไม่เชื่อลองดู
ฮะ
ตาย
นี่ พี่งอชุน เรากินยาชามนี้ลงไปนะเราจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรเยี่ยมเลยทั้งหมอทั้งคนไข้ซีซัว